สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬเช่นเคยครับผมตอนเช้าๆครับผม อากาศครึ้มๆก็มาฝึกคอนไก่ครับผมฝึกให้นิ่ง เผื่อไปแข่งขันได้ครับผมสำหรับคนรักไก่ครับผม ก็เป็นไก่ต่อบ้านเรานี่แหละผมไก่ต่อ สวยๆครับผม ฝึกให้นิ่ง ขึ้นคอนครับผมอันนี้ไม่ได้มัดเชือกนะผมนะ คือไม่ได้มัดครับผมมาดูใกล้ๆครับผม อันนี้ไม่ได้มัดขาครับผม นี่ครับผมปล่อยเลยเชือกอยู่ข้างล่างนะผมนะอันนี้คือสำหรับคนรักไก่ครับผม นี่ครับผม รับชมครับผม กระพือปีก แข่งขันแล้วก็ดูคอนนะผมหนึ่งคอนนะผม ที่ทำไว้แข่งขันสำหรับคนรักไก่ครับผม นี่ครับผมเล่นได้เลยนะผมนะ นี่ครับผมนะเข้าใกล้ได้เลยครับผม ไม่เปรียวครับผมอ่าดูใกล้ๆครับผม สอบถามได้ครับผมสนใจก็สอบถามได้ครับผมสำหรับคนรักไก่ครับผม สวยๆครับผมนี่ชมเลยครับผมนี่ หนึ่งสองสามสี่ อันนี้ก็เป็นมันๆนะผมนะ คือปล่อยโล่งเลยครับผมนี่ไม่ได้มัดครับผม ถ่าย เอฟ ซี ดูครับผม ก็มีคนถามมาว่าทำไมพี่ไม่ ถ่ายให้ชมว่าเอาไก่ไป ฝึกอย่างนี้ครับผม อยากจะเอาลงครับผม จะเอาลงไม่ได้ครับผมติดที่ว่าถ้าผิด มันผิดกลัวผิดครับผม ถ้าเข้าป่านี่ก็ เหมือนไปต่อไก่ต่ออะไรมันผิดครับผม ให้ชมครับผม อยากเอาลงมากครับผมอยากให้ดูอยู่ เคยโดนมาแล้วก็เข็ดครับผม เห็น เอฟ ซี ขอมาอยู่ทำไมพี่ไม่ฝึกไก่ให้ดูหน่อยไปต่อไปอะไรผมไม่ทำนะผมเลิกแล้วครับผม ก็จะเลี้ยงครับผม เลี้ยงเพื่อความสวยงาม แล้วก็ถ่าย เอฟ ซี ดูครับผม ถ้าชอบก็ สอบถามได้ครับผมพูดคุยกันได้ครับผม ไม่เปรียวครับผม นิ่งๆเลยครับผม พอเล่นกับเขาทุกวันมีความรู้สึกก็เกิดความรักความใคร่ครับผม สำหรับคนรักไก่นะผมนะ ชมไกลๆครับผมดูด้านหน้าด้วยครับผม นี่ไม่เปรียวนะผมนะไม่เปรียว ให้ข้าวกินทุกวันจะให้บนฝ่ามือเขาก็จะกินครับผมนี่ก็มองอยู่ ก็เลยพูดน้อยลงครับผม ปกติจะรีวิวให้ชมว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นอะไรบางทีพูดไป เปรียบเทียบมันผิดครับผม ก็เลยพูดน้อยลง ก็เลยให้ไก่โชว์ดีกว่าความสวยๆของเขาครับผมดูข้างหน้าด้วยครับผม อืมไม่เปรียวนะผมนะแล้วก็ขาก็ไม่ได้ผูก ไม่ได้ทรมานเขาครับผมปล่อยให้เขายืนอยู่ แล้วก็ให้เขาคันให้ชมครับผม นี่ครับผมแล้วก็ดูคอนครับผมท่าน เอฟ ซี ท่านไหนอยู่ใกล้ก็มาไอ้นี่นะได้นะมาแข่งได้นะผม เปรียบไก่มาซ้อมไก่ซ้อมเล่นครับผม ให้หายเหนื่อย ไม่ได้คิดอะไรมากครับผมดูคอนนี่เลี้ยงไว้ครับผมนี่มาดูหน่อย นี่ครับผม ก็จะมีเชือกครับผม อันนี้ก็เป็นผ้านะผมนะเนี่ย เชือกครับผมกันไม่ให้เขาลื่นครับผม จะเตรียมไว้ครับผมให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ใกล้เคียง จะประกาศอีกทีนึงครับผม ว่า มันก็มีเยอะผมมีอยู่สามสิบอันครับผม สามสิบสี่สิบห้าสิบนี่แหละครับผมมีคอนไก่นะผมนะ อ่ะให้ชม นี่ครับผม สามารถเคลื่อนย้ายได้ครับผมเคลื่อนย้ายได้ นี่ครับผมก็จะจัดสวยๆนี่ก็หน้าบ้านครับผมชมไปหน้าบ้านนะครับ สถานที่ซ้อมจริงครับผม อ่ะนี่ครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมมาดูอีกตัวหนึ่ง อ่ะฟังเสียงก็ได้ผมเผื่อเขาขัน มาชมครับผม ฝึกให้เขานิ่งให้เขาชินครับผม ไม่ให้กลัวไม่ให้ระหวาดระแวงกับ เสียงตบมือเสียงเชียร์ครับผมอย่างนี้ครับผม ไม่ได้ทรมานนะผมนะนี่ครับผมปล่อยเขายืนเลยครับผมเอาลูกเอา รับชมครับผม น่ารักครับผมกำลังน่ารักเลย เดี๋ยวขันให้ชมครับผม ยืนใกล้ๆเอาลูกอ่ะ ครับผมตัวนี้ครับผม เอาขันลูกขัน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 เอาเชียร์ไก่ครับผมเชียร์ ฝึกซ้อมครับผม น่าเสียงเพราะมากครับผม ไปชมครับผมไปชม แต่เที่ยงครับผม เอาอีก แจ๋วครับผมแจ๋วเสียงเพราะมากเลยครับผม ฝึกซ้อมไว้ครับผมให้เขาได้คุ้นชินครับผม เอาอีกครับเอาอีก ตีปีกแล้วครับ น่าเดี๋ยวผมยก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  ยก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  เอาอีก ต้องให้เขาชินครับผมอยู่ใกล้ๆ น่าเอาแล้วเอาแล้ว ขอเสียงครับขอเสียง ว่าน้องไก่เขาขี้ตกใจนะผมนะบางทีก็ขี้ตกใจแล้วก็วิ่งครับผมอันนี้ไม่ผูกนะดูชัดๆเลยครับผมนะ อันนี้คือปล่อยเลยครับผมนี่ครับผมดูนะครับผมดูใกล้ๆครับผม ดูได้ครับผมดูใกล้ๆได้ ก็สามารถจับได้ครับผมแต่ขออนุญาตครับผม ให้ชมครับผมสำหรับคนรักไก่ครับผม รักไก่ต่อ อีกตัวหนึ่งครับผมมาดูครับผมตัวนี้ก็เคยเอาลงให้ชมแล้วครับผมนะ ดูดูครับผมชัดๆเลย นะเข้ามาอีก นี่ครับผมไม่ได้ผูกนะผมที่เขาไม่ได้ผูกนะข้างล่างก็ไม่ได้ผูกนะผมนะ นี่เข้ามาอีกมาชมอีกอยู่ใกล้ๆนี่ครับผม ไม่ได้ผูกครับนี่ไม่ได้ผูกปล่อยเลยครับผม ขออนุญาตนะผมนะ ขออนุญาตให้ชมครับผมดูหางครับผม หางเกี้ยว ตัวนี้ก็สวยให้กินข้าวกับมือครับผม ถามได้ครับผมพูดคุยกันได้ครับผม จะไม่เน้นเน้นออกจากป่าจะเอาไปขึ้นเขาขึ้นอะไรไม่ไม่เน้นครับผม เพราะว่าเคยโดนมาแล้วก็เลิกทำครับผมจะมาเน้นความสวยงาม เลี้ยงเพื่อความสวยงามครับผมดูข้างหน้าครับผม ชัดๆนี่ครับผมตรงนี้ครับผมนะขออนุญาตครับผม ดูข้างหน้านี่ผมแล้วข้างหลังข้างหน้าครับผม ก็เลยพูดน้อยลงบางทีมันผิดครับผมพูดไปก็ผิด กลัว เอฟ ซี ไม่ได้ดูครับผม กลัวโดน ลบโดนอะไรครับผมหลายสิ่งหลายอย่างครับผมก็ขออนุญาตครับผมทำให้ดีที่สุดครับผมพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมได้รับชมครับผม บางทีทำไม บ่าวบึงกาฬทำไมไม่รีวิวให้ดู นะครับเข้าใจกันนะครับนะไม่ได้ทารุณสัตว์นะผมนะ คือปล่อยครับผมดูไม่ได้ผูกได้อะไรครับผม คือผมเป็นคนรักไก่อยู่แล้วครับผมจะไม่ทำร้ายครับผม กินก็ไม่ค่อยกินครับผมไม่ได้กินเลยเอาง่ายๆผมตัวหลังครับไปดูข้างหลังอีกตัวหนึ่งครับผม นี่ผมตัวนี้ก็ไม่เปรียวครับผม นี่นะครับ ดูความสวยครับผม ความสวยงามของไก่ต่อนะครับผมนะ เฉพาะเน้นความสวยงามสำหรับคนรักไก่ครับผม ให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน ยาวๆครับผม ไม่ได้พาดพิงถึงใครนะครับผมนะ ก็ ดูครับผมชัดๆเลยนี่ครับผม คือปล่อยโล่งครับผม คือรักเขาก็อยู่กับเขาครับผม เหมือนลูกเหมือนเต้าครับผม ก็ฝากขอบคุณครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมาครับผมเมื่อวานก็ทำไมไม่เห็นพี่เอาไปฝึกเลย โอเคครับผม ก็ รับชมครับผม สำหรับที่คนรักไก่ต่อทุกท่านครับผมสำหรับคนรักไก่ต่อทุกท่านครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณครับครับผมครับผมบาย